แล้วผม จี ที Studio วันนี้ผมจะมารีวิวห้องโรงแรมปรินซ์พาเลซซึ่งผมจะผมมาอบรมคอมกับเพื่อน
ทำไมเพื่อนนะ
เออเนี่ย
พูดเยอะไอสัตว์รีวิวเหอะไอ้เหี้ย
เนี่ยนะครับ จะเป็นห้องไอ้เป็นไฟ
ไม่
เอ้ยนี่มันเป็นเป็น
มาเอาเอาเอาพูดเอาพูดพูดถึงข้างหลังมึงอะพูดถึงความข้างหลังแล้วก็พูดถึงความความโง่ของกูด้วย
อ่าเนี่ยครับ เนี่ยประตู
ไม่ไม่ใช่ไอสัตว์ข้างหลังเนี้ยข้างหลังเนี้ยข้างหลังเนี้ย
อ๋อเนี่ยครับ
คีย์การ์ดอะคีย์การ์ดเออ
อันนี้ก็คือคีย์การ์ดนะครับ
เอออ่ะเล่าดิ
ไอ้เพื่อนผมนี่มันงงมากเลยครับ
อ่ะงงอะไร
มันนึกว่าเสียบอย่างนี้ครับ แต่จริงๆมันต้องเสียบตรงๆอย่างนี้ครับ มัน มันต้องไปถามพี่เขาเนี่ยครับ
แม่มึงไปถามเรื่องประเด็นนะ
อันนี้อันนี้ตัวน้ำครับ
เออเข้าไป
สวัสดีครับ พี่น้อง
พี่น้องเคลียร์เลยนะ เอามาเอาพูดพูดพูดอ่ะรีวิวทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วน อ่ะไหนบ้าง
อันนี้เป็นโถส้วมครับ
ไหนไหนตรงไหนถึงส่วนห้อง
อันนี้โถส้วม
อ่ะฮะแล้วไงต่อ
อันนี้อ่างล้างหน้าครับ
แล้วก็ขยะที่กูยังไม่ได้
เพื่อนผมไม่ยอมทิ้งขยะวางไว้ทำไมก็ไม่รู้ อันนี้จะเป็นไดร์เป่าผมครับเนี่ยครับ
อ่ะ
อยากจะ
อ่ะมึงรีวิวอ่านยัง กูจะส่งให้แฟนมึงดูไอ้เหี้ยความรั่ว
อ่างเนี่ย เราก็ลงกับสาวๆฮะมันลงกับผู้ชายไม่ได้
ทำไมทำไมลงกับผู้ชายไม่ได้
ไม่รู้ครับผู้ชายชอบสาวๆไง
อ่าอ่าแล้วอ่าแล้วสมมติกูกูกูเป็นนะ
กูต่อยทิ้งแม่งเลย
สมมติกูชอบมึงอะ
กูต่อยเลย
ปิดประตูซะ
อันนี้คือกระจกครับ
เดี๋ยวเหี้ยเขารู้ว่าไอ้เหี้ยกระจกไอ้สัตว์มือชิบหาย
ซึ่ง ผมหล่อกว่าผมหล่อกว่ากระจกอีก หล่อมากเลย
โอเค เรื่องของมึง
อันนี้ที่นอนนะที่นอน
เอาที่นอนกี่เตียงกี่เตียง
ที่นอนสามเตียงครับ ที่นอนสปริงครับสปริง
สปริง
เด้งมากเลยครับ
ไหนเด้เด้งเด้งไหนเด้งดิ
อืม อันนี้เป็นโคมไฟครับแล้วโทรศัพท์บ้านเห็นมีใครโทรมาเลยฮะ
ทำไม
ไม่เห็นมีใครโทรมาทั้งคน
ก็ไม่มีใครรักมึงไง
เฮีย
เจ็บนะ
เจ็บปะเนี่ย
โอเคต่อ
มึงไงไม่มีใครรัก มึงไม่มีแฟนไง เฮีย
เออไอพวกมีแฟนนี่อ่ะ
ไอ้กา
ควยสัตว์
คุยเฮีย
กูปากไปเฮีย
ปาก
เฮียอาต่อต่อต่อ
ครับอันนี้เป็นม่านม่านรูดไอ้ม่านครับม่าน
อาม่าน
ม่านรูดครับ
โอเคม่านม่านแล้วก็ต่อไอ้เฮียอย่าไปทำของเขาพังไอ้สัตว์ไม่มีตังค์จ่ะ โอเค
อันนี้ครับคือโคมไฟครับโคมไฟอันนี้คือจะเป็นเก้าอี้โง่ๆตัวหนึ่งครับแล้วก็มีโต๊ะครับโต๊ะสองตัวมีลำโพงโง่ๆกับโน้ตบุ๊กโง่ๆเครื่องหนึ่งมีขาตั้งกล้องไม่รู้ว่าทำไมไม่ได้ตั้ง มี
สัตว์บน
มีสมุด สมุดที่อะไรไม่รู้ แล้วก็มี ไอ้ที่สั่งอาหารสั่งทำไมแพงชิบหายมีรีโมทกับโทรทัศน์ครับโทรทัศน์แม่งไม่ดีไม่มีใครดู
เฮีย ทำไม โอ้ยเฮีย
ไม่กาก
มึงด่าเหี้ยไปมึงระวังระวังน้ำแก้วตกนะมึง
แค่อะไรวะ
แก้วยังวางอยู่โต๊ะระวังนะระวังนะไม่มีตังค์จ่ายนะ
เก้าอี้โง่ครับ
ไม่มีตังค์จ่าย
แล้วก็มีประกันครับประกันเอ้ยไม่ใช่มี
ประกันอะไร
ขวดเป๊ปซี่กับแก้วน้ำครับมันมีขวดเอ้ยแล้วมีถุงขนมสามถุงซื้อมาไม่กินไม่กูกินคนเดียวเป็นชั้นวางรองเท้ามีกาแฟครับ
กาแฟแล้วก็
แก้วน้ำจานกาน้ำหลอด
แม่งวางสายชาร์จไว้นะประเด็นนะ
มีสายชาร์จครับครับแล้วมีไอ้นี่ตู้เสื้อผ้า
อ่ะฮะ
ซึ่งมีเกงมึงกับกูมีตู้เซฟครับ
ตู้เซฟไอ้เหี้ยมันจะทำไปทำของเข้าล็อกเหรอ
จะไปเซฟเงิน
เหมือนคลิปกูอ่ะ <laughs> เหมือนคลิปกูสองสามปีที่แล้วอ่ะ เพื่อนกูเป็นทำล็อกอ่ะ
อันนี้ก็เป็นประตูโง่ครับเป็นตู้เหมือนกัน อันนี้คนเข้าไปนอนได้
ไหน test ดิ
ทีไม่ได้ครับ
ทำไม
เดี๋ยวไม้หัก
เฮ้ยทำไมเปิดฝั่งนี้มันมีไฟติดวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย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 ออกมาไอ้สัตว์ออกมา ออกมา
เข้าได้ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมทำไมตรงนี้มันอ้าวทำไมมันมีไฟติดอ่ะ มันไปกดเปิดเหรอ
หืม
กดเปิดเหรอ
ใคร
อ๋อ ไอสัตว์เฮ้ยเหี้ยเพิ่งรู้
ทำไม
ไอ้เหี้ย น่าเปิดน่าเปิดเอาเปิดเปิดตัวฝั่งนู้นดิ เฮ้ยเหี้ยไฟไม่จะติดเว้ย เหี้ยเพิ่งรู้
มึงมึงยังเปิดตู้ฝั่งนี้เอาก่อนเลย
เฮ้ยเหี้ยทำไมไอ้เหี้ยทำไมกูอยากรู้เลยวะ
สวัสดีครับ
ปิดคลิปเถอะไอ้เหี้ย คนต่อไม่จะปวดหัวแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
มึงหันหน้ามาดี
เฮ้ย ลาไปก่อนสวัสดีครับวันนี้
ไป อื
อืม
ม